แซ่บคักพี่น้องครกนี่ ใส่ทั้งบักเอิก บักกอก แซ่บมาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมาส้มตำยามแลงกับวินนี่ ชิวผู้ขาไหม วันนั้นของเดือนจะมาฉันก็จะแบบว่า มันเป็นน้ำลำไยได้น้ำเปล่า เดี๋ยวกินไอ้นี่เสร็จจะไปกินน้ำลำไยต่อ มาพี่น้อง อืม อืม ขอประทานโทษขออภัย เสียงอันน้องโซเฟียก็สีดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม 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 ลูกเต่าเราก่อน อืม อืม หมูสิมาวันศุกร์มากินเรื่อง แก้วไว้ข่อยบัก แก้วไว้ข่อยอยู่เยอรมันน่ะบักหลายหนึ่งเด้แต่ว่าข่อยส่งมาทางเรือแต่ว่าของมันสิมาฮอดวันที่ ของมันสิมาฮอดมื้อใดดอกแต่ว่าบ่ทันก็เลยที่แรกว่าสิบ่ซื้อแก้วไวน์ดอกสิรอของจากเยอรมันบัดนี้หมู่สิมาปาร์ตี้ข่อยก็เลย สั่งแก้วไวน์ มาใหม่ สั่งแก้วไวน์ของเยอรมัน <laughs> มันเป็นแบรนด์ของอันประเทศเยอรมัน หมู่สิมาก็เลยแบบว่า เออบ่บอกปัวเพราะว่า แก้วไวน์จากอันทางเยอรมันก็โอ้ยมีแบบหลายค่ะ มันมาของมาทางเรือไม่ทันไงก็เลยต้องสั่งใหม่เพราะว่าเพื่อนจะมาแล้ว อืม เพื่อนจะมาปาร์ตี้เนาะ น้องๆ สมัยกินเที่ยวกัน เมื่อสิบปีที่แล้ว ผู้งามผู้งามเป็นน้องเอ้ย สาวนครพนมนี่ผู้งามอีเลย อีกคนขายพอร์ชขาย ขายรถแบบพวกเฟอร์รารี่พวกพอร์ชพวกอย่างนี้นะไหม เป็นเซลล์ขายรถแล้วน้องเขาก็เปิดร้านเสริมสวยเปิดร้านอาหาร น้องก็ทำหลายอย่างเก่งมาก ขายรถเบนซ์ บี เอ็ม รถทั้งน่ะโซนยุโรป อืมเอาขาย ปล่อยไปหาซื้อไว้ มาไว้ น้องเขาบอกว่า จะกินสักแปดเก้าขวดด้วยนะ <laughs> เขาบอกหยอก น้องก้อย เดี๋ยวจัดให้ ข่อยเป็นคนแบบว่า ค่อยรักเพื่อนรักฝูงมากเลยนะข่อยเป็นคนสปอร์ตค่ะเคยได้พี่น้อง อืม พวกมูมูเนี่ยสิหูเลยค่อยเป็นคนไม่ขี้เหนียวนะ ถึงไหนถึงกัน เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องเงินไม่สำคัญ สมัยก่อนข่อยก็เลี้ยงตะเขาเด้จริงๆเขารวยกว่าข่อย <laughs> พวกน้องๆนะเขารวยนะแต่ว่าข่อยเป็นคนแบบว่าสมัยนู้นน่ะกินเที่ยวนะข่อยก็มีเท่าใดเลี้ยงเขาหมด มันคนไม่ขี้เหนียวอะเหรอ รู้จักข่อยจริงๆนะ เรื่องกินเรื่องอหย่างนั้นข่อยเป็นคนสปอร์ตพี่น้อง หมู่ฝูงถึงหักข่อยซะ ข่อยเป็นคนบ่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องกินโอ้ย อยากกินหยังขอให้บอกนะ อืมแซ่บอ่ะ อืมอ่ะ ใช่ปะ ข่อยไปออกกำลังกายมาเมื่อเช้านะ เมื่อยคักบ่ได้ออกโดน ไปรับลูกเกือบสายแล่น สี่คูณร้อย <laughs> ฝนตกแล้วมันอ่ะ อืมผักสะเดา มักกันนะของกลมๆ อืม มันกับลาบนะ หยุม ใส่ทั้งพริกแห้งพริกกะเหรี่ยงพริก จินดา ลูกๆไปเล่นหน้าบ้านเนาะ เสียงดังแล้วก็ รู้สึกเสียงดังเมื่อวาน นางไม่ให้บอเอาโนอาไง คล้ายๆแบบว่าจะให้แต่บอเล่นแต่กับเขา นางเลยสิงองแงงกับไอ้บอ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวเพิ่งแล้วพี่น้องเจ้าของเพิ่งจะกินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงตอน สี่โมงสี่สิบ อืม ข้าวเช้าสิบเอ็ดโมง ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงไปเลยได้เนาะ อืม อืมมันเป็นใจ แบบ สิวข่อยนะ สิวหัวสั่ง สิวมันคิดว่าข่อยเป็นผู้สาวซ้ำน้อยบ่มันก็มาขึ้นแต่หน้าข่อยแท้พี่น้อง เฒ่าแล้วก็ยังขึ้นอยู่สิวก็ได้ ข่อยละนาย ข่อยเป็นคนผิวหนาพอดีเลยพี่น้อง อืม ฮอร์โมนหรือการตึงเฮาดอก เราไม่เคยไปตรวจสภาพผิวหน้าเลย ไม่ตรงนี้แนวแผลหรอก เป็นสิวซ้ำเลือดซ้ำหนอง อืม กุ้ง อืม ผักไอ้น้องกินกับลาบดิบ ลาบหิม น้องๆก็โอ้ตื่นเต้นเห็นมาเจอพี่วินเนี่ย กูจะเจอเป็นสิบปีไป เที่ยวกินเที่ยวน้ำกันตั้งแต่สมัย พอท่านได้ได้ผัวฝรั่ง ได้ผัวฝรั่งสองคนแล้วก็ยังคบกันอยู่พี่น้องจนฉันได้ผัวฝรั่งสองคนแล้วก็ยังงั้นติดต่อน้องๆเขาอยู่แหม เมื่อก่อนม้วนม้วน ไปเที่ยว ออนงออนนิกแถว อาร์ ซี เอ แล้วก็ไปต่อบานาน่า ไป โอ้โหปาร์ตี้แบบว่า บ่หลับบ่นอน ผ่านมาเบิดแล้ว ม่วนค่ะประมาณ จนการออนนิก อาร์ ซี เอ ว่าสุสิมพากันมาอย่างเด็กกูมือเนี่ย <laughs> พวกพี่ อี คิว พวกอะไรสมัยเที่ยว อาร์ ซี เอ ออนิกนะนะ อืม นี่เท่าแล้ว ชอบกินนั่งปาชิวๆปาร์ตี้กันที่บ้านไม่ก็ rooftop บาร์มันเบิดไว้แบบเต้นเราไปเนาะ <laughs> เบิดไว้แบบ เมื่อก่อนข่อยก็มักใจ อี ดี เอ็ม คือกันล่ะพวก Tomorrowland แต่ว่าผัวข่อยมักอันสายเทคโน บ่แม่นสาย อี ดี เอ็ม แต่ว่าผัวอันฝรั่งคนก่อนน่ะมัก อี ดี เอ็ม มองใดมีปาร์ตี้โอ้ยไป สมัยก่อนก็ดีเจฮัทวงฮัทเวลเนาะ ดีเจเทสโตเนี่ยข่อยมักมักว่ะ อืม โซเฟียม สิหดน้ำใจแม่บ้านแล้ว สกิลการรูดหมากกะเสดข่อย อืมแบบว่า อยากให้บอลมานั่งกินด้วยแต่นางต้องเลี้ยงน้องน้องอ่ะ มันต้อง แบ่งไว้ให้นางอะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแม่นางนางบอกแซ่บก็ อ๋อกินข้าวได้หลาย วินี่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่กึ่นไก่ใส่ตับไก่น้ำพุ่นละ มันว่ามีโครงไก่ก็เลยได้ปีกไก่ใส่แล้วก็อันพวกเครื่องในไก่นะ กินสดๆบ่ขม เขาเอาไปจี้ไปลวกขมกว่า เดี๋ยววันศุกร์สิถ่ายรูปมาให้เบิ่งดัก สุกหนา ง่วงๆมาปาร์ตี้น้ำนาง ช่วงปจดจะมาเนี่ย มันจะกินเยอะเนาะ หิวตลอดแล้วน้ำหนักมันก็จะเพิ่มสักสองกิโลพอหลังจากเมนมามันก็จะไม่ค่อยหิว มาแล้วเว้ยอืมอืม ของซ้ายหลามาแล้ว อืม อืมอืมแบบ คลิปข่อยมันก็สีเงาๆนะ กินไปคุยไปมันก็เพลินนะพี่น้อง มันจะบ่เบื่อข่อยบ่ ข่อยเบิ่งช่องอื่นที่เขากินอย่างเดียวข่อยเบิ่งบ่เคยจบจักเทื่อ ข่อยมักให้คนเว้าข่อยข่อยข่อยมักแบบฟังนั่นฟังนี่เลยฟังอืม มันบ่น่าเบื่อนะ แล้วแต่ผู้มักบางบางคนก็บ่มักให้เว้าหลาย ก็ข่อยมัก มักไปเบิ่งอัน ข่อยมักไผฮู้บ่ข่อยมักยายจีจี้ปนไข่ข่อยมักมักข่อยมักคนแบบนี้ ข่อยมักคนแบบตลกตลกเว้าแบบเว้าเก่งๆนะ มักมัก ถือสตาร์กับเราจีจี้ปนไข่นะ ที่ขายปลาดอง รัสเซียนะข่อยซื้อน้ำเหล้ามาเนี่ยให้ได้ลองกินดู อุดหนุนเรา เราเอิ้นเรามักเอิ้นเอ็นยายเอิ้นผู้ใดเราก็เอิ้นยายข่อยข่อยก็เลยเอิ้นเรายาย เราเป็นคนตลกไงจีจี้ ยายเอาไปลองเบิ่ง บางคนก็ว่าอัน ดองเค็มแซ่บบางคนก็ว่าดองส้มแซ่บจะเอาไปลองเบิ่งนะ ก็เลยสั่งแบบสองอย่างมา ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวข่อยสิโฆษณาให้เจ้าเด้อยายนะ ข่อยมักคนแบบนะจริตแบบจีจี้ปนไข่อะมัก คนร่าเริงอ่ะ อิ่มค่ะพี่น้องเอ้ย ทางหุ่นมาเกษตรนี่บ่ ไม่เกรงใจความสวยเลย ข่อยเป็นคนแบบ ข่อยเป็นคนโปกๆกันไหมน้อง นี่จอจังไหนนอกจอกันจังนั้น นอกจอจังใดในจอกันจังสั่นสินะ เวลาข่อยเว้าเรื่องเล่าหยังนะข่อยบ่ได้เตรียมบ่ได้หยังนะมันสิมา มันจะไปของมันเอง ก็ยังไงก็เว้าเลยนะ อืม สะเดา ขนมจีนบ่งามแต่เพราะว่า เออ มันขนมจีนเรือเมื่อวานนี่มันแห้งนะ ถ้าแกะ จากเข่งต้องกินเลยกินให้หมด ตำบักหุ่งต้องใส่เปลือกบักนาวเขียวๆค่ะมันหอมอืม ใส่บักเอิกบาดใส่บักกอกน้ำมันเลยนะอืม มันแก่มันก็ขูออกไปละ อิ่มครับไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจงผักไว้ให้บัวกินน้ำ บัวบอกว่า ไม่เคยเห็นใครกินเก่งขนาดนี้เลยวะ เมื่อนั่งคอยกินข้าวหลายรอบเนี่ยพี่น้อง ดึงเสื้อขึ้นหน่อยดูเขาเห็นนมแล้วเนี่ย อันนี้มา ใส่ชุดอะไรอ่ะ ดำหมดแล้วลูกคอยอ่ะ ใส่อีกใส่ยัง
อยากกินขนมจีนกับ
ขนมจีนมันแห้งแล้วอืมมันแห้ง นะ
อืม ทำไมของมาม่าไม่แห้ง อยากกินมือสลี
มันแห้งแล้ว มาเลยพี่น้องไปแล้ว หนูอ่านมาแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วเอาลูกกันมาเนี่ย อืมเผ็ด ลูก